นะโมตัสสะพระคะวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพระขะวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพระคะวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะอิติปิโสพระวา ยมมะราชาโนท้าเวสวุวรรณุมรานังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะทาเวสวุวรรณน,นจาตุมหาราชิกายักขะพันตาพัสภูริโตเวสะพุทธะ พุทธังอารหังพุทโธท,ทาเวสุวรรโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนทาเวสุวรรโนมรนังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ทาเวสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขะพันตาพัสภูริโตเวสะพุทธะพุทธังอารหังพุทโธท,ทาเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะควายยมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมารานังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะทาเวสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขะพันตาพัสภูริโต เวสะัุสะพุทธังอารหังพุทโธท,ทาเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมารานังสุขังอหังสุขโต นะโมพุทธายะทาเวสุวรโนจาตุมหาราชิกายักขะพันตาพาสภูริโตเวสัตพุทธะพุทธังอารหังพุทโธท,ทาเวสุวรโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะควายมมาราชาโนทาเวสวุวรรณมรณนังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะทาเวสวุวรรณจาตุมหาราชิกายักขะพันตาพัสภูริโต เวสสัตุสัะพุทธังอารหังพุทโธท,ทาเวสุวรโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภะคววโยมมะราชาโนทาเวสุวรโนมรนังสุขังอหังสุขโต นะโมพุทธายะทาเวสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขะพันตาพัสภูริโตเวสสัพุทธะพุทธังอารหังพุทโธท,ทาเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะควายมมะราชาโนทาเวสุวรโนมารณนังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะทาเวสุวรรณจาตุมหาราชิกายักขะพันตาพัสภูริโต เวสสัพุทธสพุทธังอารหังพุทโธท,ทาเวสุวรโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนทาเวสุวรโนมรนังสุขังอหังสุขโต นะโมพุทธายะทาเวสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขะพันตาพัสภูริโตเวสสัตพุทธะพุทธังอารหังพุทโธท,ทาเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะควายมมะราชาโนท้าเวสุวรโนมรณนังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะทาเวสุวรรโนจาตุมหาราชิกายักขะพันตาพัสภูริโต เวสสัุสัะพุธะพธทธังอารหังพุโทโธทาเวสุวรณโนนะโมพุธทธายะข้าพเจ้าขออธิษฐานขอพรเาเวสุวรรณ